สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Parkmalody นะครับผมตามที่ทุกคนเห็นในปกนะครับผมซื้อรถใหม่ครับถ้าเกิดว่าใครที่เป็น FC ผมมานานแล้วอ่ะเขาจะรู้ว่าจริงๆแล้วผมอ่ะมีรถในฝันนะครับนั่นก็คือเทสลาบอกไปเลยว่าเทสลาแต่ว่าพอเราไปลองนั่งจริงๆแล้วอ่ะเราไปลอง test drive มาแล้วนะทุกคนลองนั่งลองอะไรรู้สึกแม่งเล็กมากกับราคาต้องจ่ายแบบแพงอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเกินตัวเราด้วยถ้าอนาคตเรามีตังค์มากกว่านี้เราคงซื้อรุ่นใหญ่เทสลารุ่นใหญ่ไปเลยรุ่นที่เราเอื้อมถึงอ่ะมันเล็กมากอะไรเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นช่วงที่พ่อแม่เปลี่ยนนะเอารถให้พ่อแม่เราก็ซื้อสำรองไว้ก่อนคันนึงแล้วก็บอกไว้ก่อนนะครับคลิปนี้ถ้าเกิดมีสปอนเซอร์นะครับอยาก support เรื่องไปนะยังไม่มีฟิล์มยังไม่มีเบาะพรมผ้าปูอะไรเงี้ยอยากนำเสนออยากสปอนเซอร์ก็สปอนเซอร์ได้นะตอนนี้คนที่ไม่รู้เลยคือพ่อแม่แล้วก็แฟนผมนะครับมุกนะครับตอนนี้ยังไม่มีใครรู้เลยเพราะทุกคนคิดว่าผมซื้อปีหน้าผมก็ตุปัตตุเป๋อะไรเงี้ยแต่ความจริงแล้วผมอะเคยไปดูรถกับมุกอยู่ครั้งหนึ่งแล้วครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูไปดูมาแล้วแล้วก็ดูไว้2รุ่นครับมีดูเจคู่กับดีพอเนี่ยแหละครับที่จะดูแต่ว่าพอเราตัดสินใจไปตัดสินใจมาอยู่สิงกลุ่มทั้ง2กลุ่มอะดูว่าปัญหาไหนมันมากปัญหาไหนมันน้อยมีปัญหาทั้งคู่นะครับดีก็ดีทั้งคู่มีปัญหาก็มีทั้งคู่แต่ว่าอยู่ที่ว่าอันไหนมันไลฟ์สไตล์เหมาะกับเรามากกว่ากันอะไรเงี้ยส่วนตัวผมพูดตามตรงนะผมชอบเจคู่มากกว่าแต่ว่าพอไลฟ์สไตล์เราเนี่ยเราชอบที่รูปลักษณ์ไม่ได้มันต้องใช้ฟังก์ชันมันอะไรเงี้ยก็เลยต้องมาทางด้านดีพอนะครับผมก็ชอบแต่ว่าก็ใช้ได้อะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเราไปรับรถกันนะครับตอนนี้เขานัด4 โมงตอนนี้3 โมงแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในโชว์รูมครับ เราก็มาใส่นั่งรถชาวบ้านเขาผมไม่ได้กินใหม่นี่นานมากแล้วนานโคตรแล้วให้ดูตัวแล้วก่อนมานี่รถคนอื่นเขานะไม่ใช่รถผมนะ นี่ ข้างในสีนี้ ถึงเวลาเก่าแม่งเก่าเก่าเลยเชื่อดิแต่สวย ลงไปฟังเขาพูดมาว่าทำอะไรบ้างยังไงบ้างอยู่นี่นะครับได้รถมาแล้วทุกคนนี่เวลานี้6 โมงกว่าแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาแม่กันชวนแม่ไปกินข้าวเราไม่ได้บอกอะไรเลยเดี๋ยวเราจะขับรถไปจอดมันก็จะมีอยู่2แบบคือแม่เห็นตั้งแต่หน้าบ้านแล้วกับอีกอย่างหนึ่งคือแม่อยู่ในบ้านไม่รู้เรื่องรู้ราวนะถ้าเห็นแล้วเขาคงเดินออกมาเขาคงงงรถใครอะไรเงี้ยแต่เราก็คงเราจะถ่ายตั้งแต่ก่อนเข้าไปแต่คงแบบว่าไม่ได้เห็นเรียกแม่ชัดเจนขนาดนั้นอาจจะลงไปหรอกเป็นไงอะไรอย่างงี้นะครับทุกคนเพราะว่าเราไม่มีใครรู้เลยถ้าเกิดมีคนรู้เลยได้อาจจะแบบ ถ่ายไว้หน่อยข้างนู้นน่ะไม่มีเราก็เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวขอขับไปครับแม่แป๊บนึงนะทุกคนไว้เจอกันตอนนี้คือเข้ามาหมู่บ้านมาแล้วนะครับทุกคน เอาสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่สวัสดีครับพ่อกับแม่มาหน่อยนี่เอาเร็วเร็ว
มีอะไรเซอร์ไพรส์วะ คืออะไรวะมีอะไรเซอร์ไพรส์วะ
ไม่ต้องไม่มีอะไรหรอกอยู่นี่นี่
ไปไหนมาจ๊ะ เฮ้ย ไอ้นี่เนี่ยบอกปีใหม่ไง ว้าว ทำไมจอดหน้าบ้านเราล่ะ
ฮะ
ทำไมจอดหน้าบ้านเนี่ย
เสียงมันดังเดี๋ยวแม่เห็น
โอ้แล้วไปคนเดียวเหรอ
มาคนเดียวอยู่ก็ไปรับอะไรมาเองหมดเลยเซอร์ไพร
เอา เอาแทนที่จะไป
ส์
ว่ารถไฟแดง
แหมทำไมไม่รับไม่เซอร์ไพรส์
<laughs> ไปกินข้าวกันออกไปหาข้าวกินกันดีกว่า เดี๋ยวพานั่งรถใหม่
เซอร์ไพรส์
โอเคไหมเดี๋ยวพานั่งรถใหม่โอเคไหม
เออ
ไป
เดี๋ยว
ไปไปไป ไอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เก่ง
ชื่ออะไร
พี่ปาร์คเรียกดิแต่พี่ปาร์ค
ชื่ออะไร บ๊อบพี่ลุงเป๊กนะ
ลุงอะไร นะ มันหน้าเหมือนลุงเป๊ก
เจ้าหน้าเหมือนลุงเป๊ก
มันสนิทกับลุงเป๊กมันเป็นทะเลกับลุงเป๊กไง
ไปแล้วไป
ใครเนี่ย
เอ้ยสวัสดียัง
ไทเกอร์สวัสดีครับ
สวัสดียังครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับยังไง สวัสดีครับสวยๆทำไงหนึ่งสองสาม
นี่ไม่ใช่ลุงเป๊กนี่ไม่ใช่ลุงเป๊ก
เอาใหม่สวัสดีครับไงหนึ่ง
คาดหวังให้เล่นนะเนี่ย
สองสามไป
โอ้โห ว่ายสวยเหลือเกิน อยู่โรงเรียนเดียวกันใช่ไหมเนี่ยเสื้อเหมือนกันเลย เฮ้ย
จะยก
เอ้ยยกมานะ
หนึ่ง
หนึ่งสองกระโดด
ว่าตัวเบาอยู่เลย
หนึ่ง สองขึ้นไปหนึ่งสอง ฮึบโอเค ล้นบ้านอ่ะทุกคน ปรับตัวยับเลยเพราะจากคันเล็กกลายเป็นคันที่แบบแม่งใหญ่เลยตอนนี้เห็นที่เห็นว่าไฟติดอยู่นะคือผมอัปเดตอยู่นะว่ากันนะครับผมไป สวัสดีวันที่2นะครับวันแรกที่เราขับไปหาแม่นะครับแม่ก็ตกใจนิดหน่อยใกล้ถึงละ ว่ามุกจะออกมารอรับเราหรือเปล่า หรือว่า มุก จะยังแต่งตัวไม่เสร็จ บ้านแฟนครับ ไม่มาวะ ไอ้มุกต้องเห็นรถแน่เลยอ่ะมันเห็นแล้วหรือเปล่านะ พี่รักทำไมบ้านมันล็อกหมดเลยพี่เข้าอะไรไม่ได้เลยเหรอ ได้ครับได้ครับได้ครับ อดเซอร์ไพรส์เลย สวัสดีครับเดินมานี่ เธอเด
ฉันตื่นแล้วนะ
มองทางนี้
เฮ้ย เอาที่รัก ไปเอามาได้ไงอะ
<laughs> เซอร์ไพรส
ฮะ ไปเอามาได้ไงอะ
์ ทำไมอ่ะฉันเดามาเราเป็นอะไร
คุยเรื่องเอกสารไปแล้วเหรอแสดงว่าคุยนานแล้วแน่เลยแม่ที่รักไม่สวยจังเลยอะ
เสร็จหมดแล้ว <laughs> ตั้งแต่วันที่เราไปดูกันไง
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ <laughs> นี่เดินใกล้เปิดเองเลยเห็นไหม
ชุดรับรถ
จุดรับรถ ทะเดน เฮ้ย
เฮ้ยสวยอ่ะ พี่สาวคนมีรถใหม่ว่ะ ชอบไหมยินดีด้วยนะครับ
ได้ครับ
เก่งมากเลยที่รักของหนูเก่งมากที่สุด
ไปหาคิมมันคิมตื่นยังเนี่ย
เสร็จแล้วเก่งจัง
คุณน่ะต้องไปทำใบขับขี่นะ คุณต้องขับให้ผมมีกันเยอะเลยนะโอเคไหมร้อน
โอ้ยชุด ฉันไม่ได้ใส่เสื้อ
ก็บอกให้เตรียมตัวบอกเตรียมตัวบอกว่าพี่หิวพี่หิวให้เสร็จเลยให้เสร็จเลย
ก็ใส่เสื้อก็เสร็จแล้วแต่คิดว่าลงมาปิดเปิดประตูบ้าน
เนี่ยเห็นนะดูชุดดิ
นี่รถใหม่นี่คือไปเอามาตั้งแต่วันไหนเนี่ย
เมื่อวานไงที่จริงๆเมื่อวานพี่ว่างแล้วแต่คือรับเสร็จก็มืดแล้วอ่ะเดี๋ยวเห็น reaction ที่รักไม่ชัด พี่เลยขอเลื่อนวันหนึ่ง และนี่ก็คือสีหน้านะครับเมื่อกี้เห็นว่าตอนตกใจตกใจจริงว่าเมื่อกี้ ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
อ๋อพี่คิดว่าแบบอ๋อที่รักเห็นแน่เลยว่ะอะไรเงี้ยให้หมาอยู่ไหนไปหาหมาดีกว่าทุกคนอเด ทำไรอ่ะ
นั่นคือนี้
ดูอะไรที่นอนหายไปไหนเตียงหายไปไหน เตียงหายไปไหน
ยันหลงจีนี้
อ๋อเหรอป๊าป๊านอนด้วยได้ไหม
ผมว่าลงได้
โอเคเดี๋ยวป๊าไปนอนด้วยนะ
เดี๋ยวนะ
เนี่ยเปิดรถอะคิมรถมันสูงปีละ
แป๊บนึงนะ
พี่มาเปิดไม่ได้ละ
เฮ้ย
เฮ้ยรถสวยไหม
รถใหม่
รถสวยเหรอเดี๋ยวพ่อป๊าเดินไปใกล้มันจะเปิดให้เลยนะ
ไป
こんにちは。シートベルトをお締めください。
เฮ้ยมาม่ามาแล้ว
เขามี
มีนี่ด้วยอยู่นิ่ง
เป็ดหน้า
แปะหน้าเหรอแปะไม่ได้ยังแปะไม่ได้ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปกินข้าวแล้วมีแค่ละทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันบ๊ายบาย